ถ้าตัวเลข reciprocal tariff ของประเทศอื่นๆที่เป็นคู่แข่งของประเทศเวียดนามในตลาดสหรัฐเนี่ยน้อยกว่าประเทศเวียดนาม 5-10% เนี่ยมันจะทำให้สินค้าของประเทศเวียดนามเนี่ยยังจะสามารถแข่งขันอยู่ได้แต่ถ้ามันน้อยกว่ามากๆเลยเนี่ยอันนี้เนี่ยมันก็คงจะเป็นประเด็น ไทยก็เป็นหนึ่งในคู่แข่งของประเทศเวียดนามในตลาดสหรัฐแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นเรายังมีหลายภูมิภาคที่เป็นคู่แข่งของประเทศเวียดนามไม่ว่าจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างประเทศอินเดียที่จะมีการย้ายฐานการผลิตจากจีนไปค่อนข้างเยอะ
ถ้าได้เรท 20% ก็ชนะจีนแล้วนะคะ เพราะจีน 55 นะคะ แต่ส่วนนี้เนี่ยคุณสุธีมองว่าเรทของภาษีจีนเนี่ยมีผลยังไงกับเวียดนามในเชิงอุตสาหกรรมอะคะ
ตัวเลข transshipment จริงๆแล้ววัดยากมาก เพราะว่าทุกคนเนี่ยนำเข้าจากจีนเป็นหลักนะครับผมเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอาเข้ามาแล้วผลิตถึงเลเวลไหนถึงจะยอมรับว่ามันไม่ใช่ transshipment
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
คุณสุธีคะ ถ้าดูจากดีลของสหรัฐและเวียดนามที่ตกลงกันแล้วเสร็จสิ้นล่าสุดนะคะ อเมริกาได้เข้าไปขายสินค้าในเรท 0% แต่เวียดนามต้องจ่ายภาษีสินค้านำเข้า 20% และสินค้าทางผ่านอีก 40% ดีลนี้ถ้าวิเคราะห์แล้วนะคะ เป็นดีลที่ win-win หรือว่า เวียดนามได้เปรียบเสียเปรียบยังไงคะ
ครับ หากเรามาดูในเชิงของประเทศเวียดนามเนี่ยดีลที่มันออกมาตรงนี้เรามีมุมมองเป็นกลางเหตุผลว่าคือมันเป็นในส่วน2ประเด็นประเด็นแรกก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทรัมป์เนี่ยประกาศว่า reciprocal tariff ของประเทศเวียดนามเนี่ยคืออยู่ที่อัตรา 46% ซึ่งมันสูงกว่านักวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ที่คาดไว้ที่อาจจะอยู่แค่ 0-10% เท่านั้นเอง หลังจากนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดสูงสุดที่มันเป็น ceiling หากประเทศต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะประเทศเวียดนามเนี่ยเจรจาโดยมี สิ่งที่เรียกว่า good faith หรือที่เรียกว่าอย่างมีความจริงใจนะครับผมหลังจากนั้นตัวเลขที่เพิ่งออกมาเมื่อคืนเนี่ยที่ 20% ก็ต้องยอมรับว่าเป็นตัวเลขที่ เข้ามาอยู่ในจุดที่มันเป็นจุดสมดุลก็คือตลาดเนี่ยหลังจากนั้นคาดอยู่มาสัก 20-25% แล้วออกมา 20% เนี่ยตรงนี้เป็นตัวเลขที่มีความเหมาะสมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังคงมุมมองที่ค่อนข้างเป็นกลางเหตุผลว่าตัวเลข 20% เนี่ยยังไม่ได้บอกอะไร ในประเด็นเรื่องความสามารถในการแข่งขันเนื่องจากคือมีหลายประเทศที่ยังอยู่ระหว่างการเจรจากับสหรัฐซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของอัตราภาษีที่จะบังคับใช้ภายหลังจากวันที่ 9 ตรงนี้ไปเนี่ยเรายังต้องเป็นปัจจัยที่เรายังต้องจับตาดูอยู่เหตุผลก็คือว่าประเทศเวียดนามจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าของประเทศเวียดนามเนี่ยมีความได้เปรียบทางด้านการแข่งขันอยู่ประมาณสัก 5-10% เท่านั้นเองนั่นหมายความว่าถ้าตัวเลข reciprocal tariff ของประเทศอื่นๆที่เป็นคู่แข่งของประเทศเวียดนามในตลาดสหรัฐเนี่ยน้อยกว่าประเทศเวียดนาม 5-10% เนี่ยมันจะทำให้สินค้าของประเทศเวียดนามเนี่ยยังจะสามารถแข่งขันอยู่ได้แต่ถ้ามันน้อยกว่ามากๆเลยเนี่ยอันนี้เนี่ยมันก็คงจะเป็นประเด็นในระยะกลางหรือยาวครับผม
คู่แข่ง ของเวียดนามที่จะต้องรอดูเรทภาษีนั่นคือประเทศอะไรบ้างคะหนึ่งในนั้นคือไทยด้วยไหมคะ
แน่นอนครับผมไทยก็เป็นหนึ่งในคู่แข่งของประเทศเวียดนามในตลาดสหรัฐแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นเรายังมีหลายภูมิภาคที่เป็นคู่แข่งของประเทศเวียดนามไม่ว่าจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างประเทศอินเดียที่จะมีการย้ายฐานการผลิตจากจีนไปค่อนข้างเยอะประเทศต่อมาเนี่ยที่เราให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะเนี่ยก็จะเป็นมาเลเซียนอกจากไทยแล้วนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของที่ประเทศจีนเองซึ่งตอนนี้เนี่ย reciprocal tariff ตัว rate สุดท้ายเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็น rate ที่เท่าไหร่ so far ที่เรารู้ก็คือว่า 25บวก30 คือ 55 นะฮะตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขที่ยังสามารถที่ปรับเปลี่ยนได้ในระยะถัดไปแล้วก็อาจจะมีประเทศหลายประเทศที่อาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาของนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นประเทศบังกลาเทศซึ่งเป็นฐานการผลิตทางด้านเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มรองเท้าตลอดจนถึงประเทศกัมพูชาซึ่งก็ ยังเป็นประเทศที่ยังอยู่ในระหว่างการเจรจาในส่วนของ reciprocal tariff สุดท้ายกับ ในทางของสหรัฐอเมริกาครับผม
ค่ะเพื่อให้นักลงทุนได้เห็นภาพนะคะเราอาจจะเจาะลงไปในแต่ละประเทศนะคะจีนนี่ถูกจับตามากที่สุดค่ะคุณสุธีคะก่อนหน้านี้มีการมองไว้ว่าถ้าได้เรท 20% ก็ชนะจีนแล้วนะคะเพราะจีน 55 นะคะแต่ส่วนนี้เนี่ยคุณสุธีมองว่า ของจีนมันยังไม่ final นะคะยังมีประเด็นที่ต้องรอดูอีกเนี่ยเป็นเพราะอะไร 1 2 และ เรทของภาษีจีนเนี่ยมีผลยังไงกับเวียดนามในเชิงอุตสาหกรรมอะค่ะ
ครับก็คือต้องมองอย่างนี้ก่อนคือตัวเลข 55% ของจีนเนี่ยมันเป็น 2 ส่วนก็คือ 25% ของเฟสแรกก็คือทรัมป์ 1.0 นะฮะในทรัมป์ 2.0 เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาอีก 30 เห็นได้ว่า 25% แรกของจีนเนี่ยจีนยังมีความสามารถในการแข่งขันอยู่จะเห็นได้ว่าการเกินดุลตัวเลขการเกินดุลของจีนเนี่ยสูงสุดกับสหรัฐนะครับ นั่นหมายความว่าในส่วนของ top up 30% ตรงนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับเวียดนามตรงนี้ที่ 20% เนี่ยมันมียังไม่มีความได้เปรียบเสียเปรียบอย่างชัดเจนที่เรายังแสดงให้เห็นได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขตัวนี้ของจีนเนี่ยจะเป็นจุดสำคัญที่ว่าในฐานะที่เป็นคู่แข่งกันในประเทศสหรัฐเนี่ยระหว่างจีนกับเวียดนามเนี่ยจะมีพัฒนาการไปในรูปแบบไหนนะครับผมคือความสัมพันธ์เวียดนามจีนสหรัฐเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์แบบสามเหลี่ยมก็คือในเชิงของประเทศเวียดนามเนี่ยแข่งขันกับจีนในตลาดสหรัฐแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเวียดนามกับจีนเนี่ยก็มีการค้าในระดับสูงเพราะว่าจีนเนี่ยเป็น แหล่งของวัตถุดิบ ทั่วไปเลยที่โลกใบนี้ใช้ในการเพื่อส่งออกไปยังประเทศที่สามครับ
ค่ะแล้วก็ เวียดนามเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามีส่วนที่ขาดดุลกับจีนแล้วก็ไปเกินดุลกับสหรัฐด้วยใช่ไหมคะคือทรงจะคล้ายๆไทย
ครับคือก็อย่างที่บอกคือว่าประเทศ ในโลกใบนี้เนี่ยส่วนมากจะขาดดุลกับจีนเพราะจีนเนี่ยเป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นฝ้ายที่มีกำลังการผลิตเกือบจะครึ่งหนึ่งของโลกบวกๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง rare earth ไม่ว่าจะเป็น petrochemical หลายๆตัวปุ๋ยอะไรพวกนี้ก็ต้องเอามาจากจีนทั้งนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ relationship ระหว่างประเทศอื่นๆกับจีนเนี่ยส่วนมากจะเป็นในเชิงของการขาดดุลนะซึ่งก็นำเข้าสินค้าจากจีนซึ่งเป็นแหล่งวัตถุดิบซึ่งเอามาผลิตและส่งออกไปยังประเทศที่3นะครับซึ่งความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งประเทศเวียดนามเนี่ยนำเข้าจากจีนคิดเป็นสัดส่วนเกือบ 40% ของมูลค่าการนำเข้ารวมในปีที่แล้วและส่งออกไปยังสหรัฐมูลค่ารวมถึง 30% จะเห็นได้ว่ามันเป็น ความสัมพันธ์แบบสามเหลี่ยมกันอยู่นะครับ
ค่ะทีนี้กับจีนเนี่ยน่าจะมีสิ่งที่ไปเกี่ยวพันกับอีกตัวเลขเรทหนึ่งนะคะก็คือ 40% ที่เป็นภาษีที่เป็น transshipping นะคะมีผลยังไงคะจุดนี้คือดูเหมือนว่าอเมริกาเนี่ย ค่อนข้างมุ่งเป้าไปที่สินค้าทางผ่านซึ่งมาจากจีน
ครับคือก็ต้องยอมรับว่าในทรัมป์ 1.0 ก็คือเมื่อสมัยแรกเนี่ยคือเป็นสงครามทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนโดยตรงนะฮะสหรัฐเนี่ยต้องการบังคับใช้ ในส่วนของภาษีศุลกากร สำหรับสินค้านำเข้าที่นำเข้าจากจีนและไม่อยากแล้วในเชิงก็คือว่าไม่อยากให้จีนหนีออกไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยใน 1.0 เนี่ยตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าทุกคนเนี่ยค่อนข้างใหม่กับสงครามทางการค้าเพราะฉะนั้นสหรัฐเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่ การจัดการในส่วนของการเกินดุลกับประเทศจีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในทรัมป์ 2.0 เนี่ยจะมีความที่แตกต่างกันออกไปก็คือว่า ในทางเดียวกันเนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะ มีการเจรจาทางการค้ามีสงครามทางการค้ากับจีนเป็นหลักอยู่แต่ประเทศอื่นเนี่ยก็คือที่ได้อานิสงส์จากทรัมป์ 1.0 เนี่ยจะลดน้อยลงก็คือในเปอร์เซ็นต์ 40% ของ transshipment ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยคือตัวเลขเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ ดึงดูดตาดึงดูดใจเหตุผลเพราะว่าตัวเลขของจีนตอนนี้ที่โดน 25 บวก 30 คือ 55 transshipment โดน 40 15% เนี่ยมันจะส่งผลก็คือว่าปริมาณหรือการลงทุนเพื่อให้เกิด transshipment เนี่ยในประเทศที่3เนี่ยที่ relocate ออกจากจีนเนี่ยมันควรจะลดน้อยลงหรือมันไม่มีความน่าดึงดูด นั่นกลับมาที่ในจุดก็คือว่า transshipment จริงๆแล้วเราต้องยอมรับว่ามันเป็นเพียงแค่ทางผ่าน สิ่งที่มันจะได้เยอะที่สุดในประเทศที่เป็นทางผ่านเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยเพราะมันแทบไม่มี local content นั่นหมายความว่าเราคงอาจจะมีแค่แรงงานที่ใช้ในการนำเข้าส่งออกก็คือimport แล้วก็ re-export ออกไป กับส่วนที่2ก็อาจจะเป็นในส่วนของ warehouse มี logistics จริงแล้วเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้ในเชิงของตัวเลขมูลค่าส่งออกเนี่ยดูดี แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการผลิตหรือการจ้างงานในประเทศเนี่ยมันยังค่อนข้างจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตัวเลข transshipment จริงๆแล้ววัดยากมาก เพราะว่าทุกคนเนี่ยนำเข้าจากจีนเป็นหลักนะครับผมเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอาเข้ามาแล้วผลิตถึงเลเวลไหนถึงจะยอมรับว่ามันไม่ใช่ transshipment มันเป็นส่วนของ value added หรือส่วนของ local content แต่อย่างไรก็ตามตรงนี้เนี่ยมันมีหลายประเด็นอยู่คือว่าบางคนจากล่าสุดที่ผมดูก็คือว่าตัว Harvard Business School เขาบอกว่าในส่วนของมูลค่าการส่งออกไปยังสหรัฐที่มาจาก transshipment ของประเทศเวียดนามโดยจีนใช้ทางผ่านเนี่ยมันอาจจะอยู่ตัวเลขสัก 1.8 ถึง 16% ซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยได้สูงมากนักแต่อย่างไรก็ตามถ้าเราไป ดูคำพูดของปีเตอร์นาวาโรนะปีเตอร์นาวาโรบอกว่าเฮ้ยมัน1 ใน 3นะ come on เฮ้ยอยู่ต้องจัดการตัวนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผลกระทบเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนในเชิงของการ identify ว่า transshipment คือแบบไหนและตัวเลขที่แท้จริงเป็นตัวเลขเท่าไหร่ครับผม
ค่ะ นี่คือส่วนของจีนนะคะ แต่ว่าคือกับส่วนประเทศอื่นที่คุณสุธี mention ไปถึงเมื่อสักครู่นะคะ ของไทยของอินเดียมาเลเซียนะคะรวมไปถึงบังกลาเทศด้วยนะคะกลุ่มเหล่านี้รวมไปถึงเราด้วยเนี่ย มีอุตสาหกรรมอะไรที่เป็นคู่แข่งทางการค้ากับเวียดนามอยู่และมีความได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างกันกับเรทภาษีนี้ค่ะ
นะครับก็ต้องดูว่าในส่วนของการภาคการส่งออกของ ประเทศเวียดนามเนี่ยไปสหรัฐเนี่ยก็จะมีหลายสินค้าหลายรายการอย่างเช่นว่าถ้าสมมติเป็นพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม textile garment เนี่ยอันนี้ก็จะส่งก็จะแข่งขันกับพวก low cost producer อย่างเช่นบังกลาเทศหรืออาจจะมี Cambodia เราจะเห็นว่า Nike เนี่ยมี made in Cambodia มีเวียดนามบังกลาเทศและ maybe อินเดียตรงนี้ก็จะแข่งขันกันส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเป็นเรื่องของ electronic components ซึ่งต้องยอมรับว่าประเทศเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศฐานการผลิตของไม่ว่าจะเป็น LG ไม่ว่าจะเป็น Samsung และแม้กระทั่ง Apple แต่ Apple เนี่ยส่วนมากเท่าที่เข้าใจเนี่ยจะเป็น iPad จะไม่ใช่ iPhone iPhone เนี่ยมันผลิตยากนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในอินเดียกับในส่วนของจีนเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันแข่งขันกันโดยตรงไหมมันอาจจะไม่ได้แข่งขันกันโดยตรงนะฮะแต่มันจะแข่งขันกันโดย Product ที่เป็น alternative กันมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่า เวียดนามจะส่งออกสมาร์ทโฟนที่เป็นของ Samsung ไปยังสหรัฐโดนภาษีตรงนี้ 20% ก็ไปแข่งกับ iPhone ที่ผลิตจากจีนเข้าสหรัฐหรือ iPhone ที่ผลิตจากอินเดียเข้าสหรัฐตรงนี้มันจะเป็นในเชิงของ ในอีกมิติหนึ่งที่มีการเปรียบเทียบและแข่งขันกันอยู่ เป็นประจำครับ
ค่ะ ทีนี้จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือส่วนที่อเมริกานั้นไป นำสินค้าเข้าไปขายที่เวียดนามนะคะ 0% ตรงนี้เนี่ยสินค้าเดิมของตลาดเวียดนามอยู่เนี่ยมีจุดที่เป็นจุดอ่อนไหว มีจุดที่เป็นจุดเสียเปรียบยังไงหรือเปล่าคะ ไปกระทบกับอุตสาหกรรมไหนในเวียดนาม
ครับคือจากที่เราดูเนี่ย ประเทศเวียดนามเนี่ยเก็บภาษี นำเข้าของสหรัฐหรือที่เรียกว่า tariff เนี่ยอยู่ประมาณเฉลี่ย weighted average ประมาณสัก 10% ซึ่งเป็นตัวเลขที่ก็เป็นตัวเลขปกติ แล้วรายการที่เราดูเนี่ยที่เขาเก็บเนี่ยก็เป็นรายการที่ไม่ได้แตกต่างกันกับประเทศอื่นอย่างเช่นว่าเก็บภาษีรถยนต์ประเทศเราก็มีการเก็บแต่เราไม่ได้เลือกเก็บเฉพาะสหรัฐเราเก็บทุกประเทศเท่ากันหมดใช่ไหมครับผมแล้วก็จะมีการเก็บภาษีในอีกหลายๆรายการซึ่งไม่ได้มีอะไรที่มันสำคัญเท่ากับพวก auto นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าถ้าคุณอ่านในส่วนของ Truth Social ของทรัมป์ที่เขาทวีตออกมา จะเห็นได้ว่าเขาถึงพูดถึงคำว่า SUV เขาเรียกพูด a large vehicle ตรงนี้เพราะเขาต้องการให้ตัวนี้เนี่ยภาษีที่คุณนำเข้ารถจากต่างประเทศเข้าสู่ประเทศเวียดนามเนี่ยภาษีเหลือเป็นศูนย์ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริง นั่นหมายความว่าในส่วนของ US Automaker ซึ่ง เราพูดตรงๆคือว่า US Automaker เนี่ยมันก็ในส่วนของ Ford อะไรพวกนี้มันก็คงอาจจะไม่ได้ เก่งกาจเหมือนอย่างในพวก Toyota หรือพวกนี้เป็นค่ายญี่ปุ่นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของกำแพงภาษี ถ้ามันลดลง let's say ว่า 45-60%ที่เขาเก็บกันอยู่เหลือศูนย์จริงๆราคาก็มีแนวโน้มว่าจะถูกลง 40-60%นั่นหมายความว่ามันทำให้ในส่วนของ US Automaker เนี่ย ในตลาดของประเทศที่เจรจาทางการค้าสำเร็จเนี่ยจะมี exposure มากขึ้น ซึ่งก็เป็นไปตามที่ทรัมป์เขาทวีตออกมาจริงๆนะครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ